สองเหรียญ กีฬาเอเชียนเกมส์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราคาไปเท่าไหร่แล้วครับเพื่อน เพื่อนๆ สามารถตรวจเช็คราคา ได้ในเว็บเพจต่างๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญกีฬาของไทยที่ทรงคุณค่า